ซึ่งถ้าเราไปดูที่ 1128 อนุมาตรา 5 ครับเขาบอกว่าใบหุ้นจะต้องมีการระบุชื่อผู้ถือหุ้นสแลชจึ๊บ หรือคำแถลงว่าได้ออกใบหุ้นให้แก่ผู้ถือ นะคล้ายๆตั๋วเงินเลยใช่ปะนะครับท่านเรียนตั๋วเงินกันมาแล้วนี่นะครับตั๋วเงินเป็นอย่างไรหุ้นก็เป็นอย่างนั้นละท่านนะครับใบหุ้นเขาจึงจำแนกออกได้เป็น2ประเภทโดยอาศัยมาตรา 1128 อนุ 5 นี่แหละใบหุ้นประเภทที่1เราเรียกกันว่าใบหุ้นประเภทระบุชื่อหรือชนิดระบุชื่อ นะครับนะตรงตัวเลยท่านระบุชื่อก็คือมันมีการระบุชื่อผู้เป็นเจ้าของหุ้นลงไปเลยในใบหุ้นนั้นนะครับนายเออย่างเงี้ยอ่านปุ๊บรู้ปั๊บทันทีว่าใครเป็นเจ้าของ อันนี้เราเรียกกันว่าใบหุ้นชนิดระบุชื่อ นะครับแต่ถ้าเราพิจารณาจากมาตรา 1129 วรรคหนึ่ง นะครับเราจะได้ความว่าหากข้อบังคับกำหนดให้คุณจะต้องขอความยินยอมคุณก็จะต้องขอความยินยอมก่อนแต่ถ้าข้อบังคับไม่ได้ให้ขอก็ไม่ต้องขอ โอเคเป้าตรงนี้ท่านเขียนให้พี่หน่อยสิจ๊ะเขียนให้พี่หน่อย โยงขึ้นไปเขียนเอาไว้ครับหุ้นระบุชื่อ หุ้นระบุชื่อ นะครับไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมจากบริษัทเสมอไป อย่าไปจำอย่างนั้นนะจ๊ะถ้าท่านจำว่าต้องขอตลอดนี้ผิดเลย ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมจากบริษัทเสมอไป นะครับต้องดูที่ข้อบังคับ ของบริษัท เขียนป่ะ ต้องดูที่ข้อบังคับของบริษัท หากข้อบังคับกำหนดให้ขอก่อนโอน จึงจะต้องขอครับ หากข้อบังคับกำหนดให้ขอก่อนโอน จึงจะต้องขอ โอเคเป้านะครับงั้นเวลาติวเตอร์อธิบายหลักการหรือเวลาติวเตอร์ทำ PowerPoint เนี่ยท่านติวเตอร์ก็เลยใช้คำนี้ก็คือต้องได้รับความยินยอมหากมีข้อบังคับกำหนดเอาไว้ว่าคุณจะต้องขอหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าข้อบังคับไม่ได้กำหนดก็ไม่ต้องขอก็กลับไปใช้ข้อความตอนต้น ที่บอกว่าหุ้นโอนกันได้โดยไม่ต้องรับความยินยอม คือจุดไคลแม็กของฎีกาปี 64 ก็คือนะครับมันเป็นหุ้นชนิดระบุชื่อ แล้วหุ้นชนิดระบุชื่อในฎีกานี้มีการกำหนดเอาไว้ว่าเธอจะต้องมาขอความยินยอมจากบริษัท นะครับถ้าบริษัทให้ความยินยอมเธอจะต้องไปขายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นคนเก่าๆใช่ก่อน เห็นป่ะ นะหากบริษัทให้ความยินยอมคุณต้องไปขายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นคนเก่าๆซะก่อนถ้าผู้ถือหุ้นคนเก่าๆเขาไม่ซื้อคุณจึงจะไปขายให้กับคนนอกได้คุณจึงจะไปโอนหุ้นให้กับคนนอกได้มีการกำหนดกระบวนการและขั้นตอนเอาไว้ ปรากฏว่าคดีนี้เดิมทีเดียวเนี่ยนาย A เป็นผู้ถือหุ้น ซึ่งเป็นหุ้นชนิดระบุชื่อนาย A ก็มาขอความยินยอมจากบริษัทบริษัทอนุญาต เห็นไหมท่านทีนี้พอบริษัทอนุญาตปุ๊บนาย A ก็เอาไปขายให้กับนาย B เลยซึ่งนาย B เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นคนเก่าๆถ้าเราดูเผินๆมันเหมือนกับว่าเป็นการขายให้กับบุคคลภายนอก มันก็เป็นการไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนถูกไหมท่าน ถูกไหม นะถ้าเราไปดูฎีกาเก่าๆที่เราดูกันมาแล้วเนี่ยครับอย่างเช่นฎีกาปี59ในเอกสารหน้า82อ่ะนะเขาจะบอกเลยว่าการโอนหุ้นนี้เป็นโมฆะเพราะฝ่าฝืนต่อข้อบังคับ ถูกป่ะ แต่ท่านจ๋ามันมีสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจอยู่นิดหนึ่งว่าแต่ถ้าการโอนระหว่างนาย A กับนาย B เนี่ยข้อเท็จจริงได้ความว่ามันเป็นการโอนหุ้นคืนให้แก่ตัวการคือนาย B เนี่ยมันไม่ใช่บุคคลภายนอกที่มาซื้อหุ้นแต่มันเป็นตัวการไอ้ A เนี่ยมันถือหุ้นในฐานะตัวแทนมันเป็นกรณีที่ตัวแทนโอนหุ้นคืนให้กับเจ้าของที่แท้จริงซึ่งเป็นตัวการ เข้าใจไหมครับ อย่างนี้ไม่ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับก็ได้การโอนก็ยังสมบูรณ์อยู่ เรามีการคัดเลือกกรรมการเนี่ยด้วยกันทั้งหมด9คน1 2 3 4 5 6 7 8 9คือนาย1นาย2ในเนี่ยครับ9คนนี้เป็นกรรมการร่วมกันสมมตินะครับสมมติจริงๆกรรมการพี่ก็ไม่เคยเห็นว่าจะมี มันแล้วแต่บริษัทนะครับน้องบริษัทใหญ่บริษัทเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีกรรมการมี3คนก็มีนะครับอันนี้เอา9แล้วกันจะได้เห็นภาพเนาะนะครับสมมุติว่ากรรมการมี9คนไอ้9คนนี้เกิดขึ้นในวันประชุมตั้งบริษัท นะครับทีนี้เมื่อมีกรรมการเกิดขึ้นปุ๊บมาตรา1152ก็บอกว่าในการประชุมสามัญทุกๆปี เดี๋ยวเราจะไปเรียนประชุมสามัญเนี่ย1ปีเขาให้เรียก1ครั้งทุกปีต้องเรียกอย่างน้อย1ครั้งถ้าเป็นสามัญนะครับ ในการประชุมใหญ่สามัญนะครับในทุกๆปีกรรมการจะต้องออกจากตำแหน่ง1ใน3คือหมายความว่าเมื่อถึงเวลาพอมีการจดทะเบียนบริษัทปุ๊บ นะครับมีการประชุมใหญ่สามัญการประชุมใหญ่สามัญครั้งที่1กรรมการจะต้องออกจากตำแหน่ง3คน แล้วตั้งคนอื่นเข้ามาแทนเช่นนาย A นาย B นาย C อย่างนี้เป็นต้นแต่น้องจ๋าคุณสามารถตั้งคนเดิมได้นะจ๊ะ1 2 3ออกจากตำแหน่ง ถูกป่ะเพราะ1ใน3ต้องออกมี9 1ใน3ก็คือจะต้องมีกรรมการ3คนเนี่ยออกจากตำแหน่ง แต่ออกแล้วสามารถเลือกเข้ามาใหม่ได้ สมมติ A B C ท่านลองนึก A B C เป็นคนร้องขอให้กรรมการเรียกตาม1173แต่กรรมการไม่เรียก มันก็เลยเกิดสิทธิ์ตาม1174ที่สามารถเรียกเองได้แต่ทีนี้เวลามาเรียกประชุมเองแทนที่จะเป็น A B C ดันเป็น A D E เป็นผู้ถือหุ้นคนอื่นมาร้องขอ ไม่ใช่คนเดียวกันกับคนที่ยื่นคำร้องเอาไว้ตอนต้น เห็นไหมครับนะกรณีอย่างนี้ศาลฎีกาบอกว่าสามารถทำได้ขอให้ไอ้คนนี้มันรวมหุ้นกันได้ถึง1ใน5ก็เป็นอันใช้ได้ครับเพราะว่าถ้าเราดูในตัวบทเนี่ยเขาบอกว่าผู้ถือหุ้นทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ร้อง หรือผู้ถือหุ้นคนอื่นๆก็หมายความว่าในการเรียกประชุมเองตามมาตรา1174ผู้ถือหุ้นคนอื่นๆจะเป็นคนเรียกก็ได้ขอแค่คุณเอาหุ้นมารวมกันได้ถึง1ใน5ก็พอ นี่คือมิสเตอร์ A มิสเตอร์ A เป็นคนต่างด้าวนะครับให้นายหนึ่งซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยถือหุ้นในบริษัทแทน เจ้าของตัวจริงคือใคร คือมิสเตอร์ A ถูกไหมครับ แต่เหมือนกับเป็นนอมินีมีการตั้งตัวแทนคือนายหนึ่งมาถือหุ้นนะครับทีนี้นะครับปรากฏว่าต่อมานาย2นาย3นาย4ได้มีการบีบบังคับให้นายหนึ่งเนี่ยลาออก เห็นป่ะนะครับและก็มีการโอนหุ้นขายหุ้นนะครับให้กับ2 3 4ซะเอามาเดี๋ยวนี้นะคือจะโกงเขาแล้วไอ้2 3 4เนี่ยเป็นคนไทยนะครับจะโกงเขาแล้ว ไม่ใช่ของตัวแต่อยากจะได้ก็มีการบัฟนะครับมีการขู่ว่าเฮ้ยผมรู้นะว่าหุ้นนี้ไม่ใช่ของคุณ คุณถือหุ้นแทนมิสเตอร์เอใช่ไหมคุณฝ่าฝืนพระราชบัญญัติว่าด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวมันเป็นความผิดทางกฎหมายไอ้นี่ก็กลัว นะครับกลัวปุ๊บเขาบีบไปบีบมาเขาขู่ไปขู่มาก็โอนหุ้นทั้งหมดนะครับให้กับ2 3 4โอนความเป็นกรรมการให้กับ2 3 4 2 3 4พอฮุบบริษัทได้มันก็ไปบริหารบริษัทเปลี่ยนแปลงนู่นเปลี่ยนแปลงนี่ มีมติการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้นะนาย A เนี่ยมิสเตอร์ A เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของหุ้นที่แท้จริง นะครับนะถ้าคุณเห็นว่ามติตรงนี้มันไม่ชอบครับคุณสามารถตามมาเพิกถอนมติได้ เห็นไหมครับนะที่เขาบีบบังคับให้มีการโอนหุ้นมีการเปลี่ยนตัวกรรมการอะไรเงี้ยนะคุณสามารถมาเพิกถอนได้หมดเลยเพื่อเอาหุ้นกลับมากลับเป็นของตัวเอง